ถามนะคะว่าคุณครูคะทำไมหนูต้องออมแค่บาทเดียวบอกหนึ่งบาทนี่ฝึกเพื่อลูกต้องทำทุกวัน
อืม ครับ
ให้เป็นนิสัยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเขามีเงินมากกว่านั้นเขาทำได้ไหม
อืม
ได้ค่ะโรงเรียนก็จะจัดส่วนหนึ่งให้เขาออม
ครับ
แล้วทางผอ.ก็ไปประสานงานกับธนาคารออมสิน
ครับ
ในหนึ่งอาทิตย์ก็วันพุธต้นเดือน
อืม
ธนาคารก็จะมารับฝากเงินของนักเรียนค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการสร้างวินัยอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ
การการออมก็คือว่าจะมากน้อยก็ถ้าถ้าหนูกล้าแต่ขอ
แล้วแต่
ค่ะ
ให้ทำทุกวัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับจะเป็นวันละสองบาทก็ได้วันละห้าบาทก็ได้
ค่ะ ไม่ค่ะบังคับเลยค่ะว่าหนึ่งบาท
คือหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งบาทนี่เป็นเรื่อง
หนึ่งบาทนี่คือออมประจำเป็น
ครับ
ของการหย่อนกระปุกครับ
เรื่องปกติ
หย่อนกระปุก
ค่ะ
นะครับหย่อนกระปุกว่าหนึ่งบาททุกคนจะต้อง
ครับ ครับ
ในในรอบเราเช็คว่าแปดสิบวันเนี่ยพอเปิดกระปุกเนี่ยของไกลกาดเนี่ยวินัยตรงนั้นจะบอก
ครับ อ๋อ
ตัวนักเรียนแล้วว่าของลูกเนี่ย
ครับ อืม
คือจะบอกว่าส่วนที่เกินแปดสิบบาทนั้น จะเป็นส่วนที่นักเรียนไปฝากกับคุณครูรายวันแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปรับฝากเป็นรายเดือน
อืมคือจุด
อันนั้นส่วนหนึ่ง
สำคัญก็คือว่าให้เด็กฝึกในการที่มีวินัยในการออม
ฝึก ออมวันละหนึ่งบาท
วันละบาทก็ได้ทำ
ค่ะ
ครับ
วงรอบก็ได้แปดสิบครั้ง
ใช่ค่ะ
อืม
จนจะเริ่มเป็นนิสัย
ครับ
อันนี้เป็นการ
อืม
นะครับ
บังคับ
แต่ถ้าเผื่ออยากจะออมมากกว่านั้นก็ใช้ระบบอื่น
ไปไกลๆใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ระบบอันนี้
ฮะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับก็น่าน่าสนใจนะฮะในส่วนนี้
ครับผม
ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นมีอะไรที่เพิ่มเติมอีกนะอาจารย์สุพร
ก็เรื่องของการออมความดี
ครับ
ก็นักเรียนจะต้องบันทึก
อืม
ทุกวันว่าวันนี้
อืม
นักเรียนได้ทำความดีกับตัวเองอย่างไรบ้าง
ครับ
ทำความดีกับ ครอบครัวอย่างไรบ้างให้นักเรียนฝึกเขียนอาจจะไม่ได้ทุกวัน
อืม ครับ
เด็กเล็กๆนี่อาจจะเขียนไม่ได้ก็ใช้วิธีบอก
ครับ
บอกให้คุณครูเขียนให้หรือว่าให้พี่
อืม
ช่วยบอกเป็นการฝึกแต่แต่การออมความดีนี้จะเน้นนักเรียน
อืม
ชั้นป สาม ถึงป หก เป็นหลักเพราะว่าเขาเขียนได้แล้วเป็นการฝึกนักเรียนในเรื่องของการเขียนด้วย
ครับ เขียนด้วยแล้วก็รู้รู้จักที่จะรู้ว่าสิ่งใดดี
แล้วก็ รู้จักอืมสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี
ครับ ส่วนใหญ่สิ่งที่เด็กทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์พร
สิ่งง่ายๆที่นักเรียนเขียนว่าวันนี้หนูได้ เก็บขยะในพื้นที่รับผิดชอบแล้วอะไรพวกนี้เนี่ยของง่ายๆที่นักเรียนรู้เออนี่นั่นความดีแล้ว
อืมอ่าฮะ ครับ ครับ
วันนี้ได้ช่วยคุณย่า
ฮะ
กวาดขยะหน้าบ้าน
ครับ ให้ให้รู้ว่าการการที่เอื้อเฟื้อการที่ช่วยเหลือ
นั่นนั่นพอทำที่ครอบครัวเออได้นั่นคือเขาได้รู้ได้ได้เรื่องง่ายๆแล้วบอกว่านักเรียนไม่ต้องดูเรื่องที่มันใหญ่ว่าต้องไปช่วยคนตาบอดข้ามตรงนั้น
ครับ อืม
ตรงนั้นบางทีไม่ใช่บทบาทที่เราจะต้องต้องไปแสดงแต่เรื่องง่ายๆที่เราทำดีได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นความดีที่เราสะสมได้
ครับ
แล้วทีนี้เราก็มาสรุปว่าในรอบหนึ่งภาคเรียนเนี่ย
อืม
ใครได้บันทึกอะไรมากอย่างไรเนี่ย ครูก็จะมาประมวล
ครับ
แล้วก็จะยกเป็นบุคคลตัวอย่างของห้องเรียน
อืม
ในเรื่องของการออมความดี
เรามองเรื่องของความซื่อตรงไหมครับว่าเด็กนั้นเนี่ยต้องทำแล้วก็เขียนบางคนมี เขียนแต่ไม่ทำเนี่ยมีบ้างไหมครับ
มีค่ะแต่นักเรียนเขาจะ ดูแลกันเองนะคะเขาจะค้านค่ะคุณครูคะหนูไม่เห็นเขาทำอย่างนี้จริงเลย
ครับ ฮะ
อืม
แล้วคนที่ทำก็จะละอายในที่สุดก็จะไม่กล้าไปเองค่ะ
อ๋อนี่คือ
เป็นการตรวจ
ค่ะ
รู้จักที่ว่าจะต้องมีการตรวจสอบ
สอบเป็นการตรวจสอบตรวจสอบกันเอง
ค่ะเด็กนักเรียนจะตรวจสอบ
อ่า
ครับ
กันเองค่ะ
วิธีเนี่ยผมผมนึกนึกถึงในสมัยก่อนเขาบอกว่าเออเราเราต้อง
อืม
เราทำดีแล้วเราก็ต้องให้คนอื่นเขาทำดีด้วย
ใช่
ค่ะ
ถ้าทำไม่ดีก็เตือนกัน
อืม
ค่ะ
ใช่
ว่ากล่าวกัน
ครับ
เออก็เป็นระบบที่น่ารักเหมือนกันนะ
ค่ะ
มีไหมครับที่ถึงขนาดทะเลาะกันเลยบอกเอ๊ะไปเรื่องอะไรไปฟ้องครู
ก็มีงอนๆนะคะคงไม่ไม่ถึงขนาดที่ว่าทะเลาะกันมาก
ครับ
เขาจะใช้ระบบปรามกันเองในห้องส่วนใหญ่นะ
ครับ
นักเรียนเขาจะมีระดับของเขาเป็น เป็นในห้องจะแบ่งเป็นคนที่จะรับผิดชอบเพื่อนคนที่ต้องเพื่อนดูแลอะไรมันจะแบ่งเป็นระดับของเขาเองอ่ะ
ครับ เขาจะแบ่ง
ก็จะ
เป็น
กันเอง
ช่วยดูแลกันใน
กลุ่มมีกลุ่ม
ใช่ไหมครับ
กลุ่มของเขาค่ะ
ในในห้องหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนกี่คนนะอาจารย์
ประมาณ สิบถึงสิบห้าคน
ไม่มากใช่
ไม่มาก
ค่ะ
ไหมครับ
ครับห้องนี้ไม่มาก
ไม่มากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้เนี่ยถ้าเปิดนักเรียนมากเนี่ยจะมีปัญหาในการบริหารจัดการไหมคงจะถามอาจารย์แผ่นใจ
อ๋อถ้ามากเราก็จะแบ่งกลุ่มเลยค่ะเหมือนนักเรียนชั้นป
ครับ
หก มีประมาณยี่สิบคน
ครับ
ก็ใช้วิธีการแบ่งกลุ่ม
อืม
นักเรียนจะแบ่งกันเองเขาจะรู้ว่าเขาควรจะรับผิดชอบในกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่นักเรียนที่เกเรนี่เพื่อนจะไม่ค่อยเอาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเราต้องฝึกว่า หนูนะหนูต้องช่วยเหลือเพื่อน
อืม
เขาก็จะแบ่งกลุ่มเขาว่าเขาเนี่ยจะไปช่วยเพื่อนกลุ่มนี้เอง ในกลุ่มเขาก็จะจับกลุ่มกันเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะเขาจะแบ่งแล้วกลุ่มพวกนี้ค่ะจะช่วยเป็นตัวประสานให้เพื่อนในกลุ่มได้ทำดีขึ้นนะคะ โดยใช้นักเรียนเป็นตัวช่วยเองเอง
ครูทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ไหมฮะหรือเฉพาะครูแผ่นใจหรือหรือคนที่อาสาสมัครที่จะมาทำตรงนี้หรือหรืออาจารย์สุพรคิดว่าจะเป็นมาตรฐานของครูโรงเรียนทุกคนครับ
ครูทุกคน คือในโครงการเนี่ยก่อนที่จะมาดำเนินโครงการเนี่ยจะมีกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมประชุมเพื่อจะสร้างความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินโครงการ
ครับ
ก็จะมีตัวมีครูทุกคนแล้วก็มีคณะกรรมการสถานศึกษา
อืม
แล้วก็ตัวแทนผู้ปกครองได้มารับทราบ หลังจากนั้นก็จะมีการประชุมทั้งครูผู้ปกครองนักเรียนทุกคน คณะกรรมการศึกษา แล้วก็เชิญวิทยากรมาให้ความรู้แล้วเราก็จะพูดว่าเราจะสร้างเด็กเราอย่างนี้นะ
อืม อืม
ให้ผู้ปกครองร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ที่บ้านด้วยเราก็จะใช้วิธี บริหารจัดการในสร้างวินัยเรื่องของใช้บวรเข้ามาช่วยก็คือบ้านวัดโรงเรียน
บ้านวัดโรงเรียน ครับ
เพราะโรงเรียนนี่อยู่ติดกับวัดทุ่งหวังแล้วก็เจ้าภาพเจ้าอาวาสก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนด้วยและท่านก็จะมาช่วยดูแลเรื่องของโรงเรียนบ่อยมาก
ครับ อืม ครับ
โรงเรียนก็จะไปทำกิจกรรมที่วัด ทุกเดือนครับทุกวันพระ
ในกิจกรรมนี้ความร่วมมือระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับนักเรียนกับกิจกรรมอันนี้ดีไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ
ครับ
พอกิจกรรมนี้มาลงเขาชอบมากค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะให้ความร่วมมือดีค่ะ
ความถี่ที่อาจารย์เชิญผู้ปก